ศาสนาเรื่องที่ไม่เคยรู้ตอนที่ 3 สาระน่ารู้ตามหลักศาสนาอิสลาม เรื่อง พิธีแต่งงาน
สวัสดีค่ะฟิลค่ะ
สวัสดีครับ ผมโชคดีครับ สวัสดีค่ะ หนูมีบุญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โชคดีน้องมีบุญ
สวัสดีครับน้องฟิลส์ สวัสดีค่ะพี่ฟิลส์
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับพิธีกรรมของศาสนาต่าง
ก็เพราะเรื่องของศาสนามีให้เล่าได้ไม่รู้จบเลยยังไงล่ะครับ ใช่ค่ะ
ๆพอดีเลยค่ะฟิลได้รับเชิญไปร่วมพิธีแต่งงานของศาสนาอิสลามแต่ยังไม่รู้เลยว่าเขามีพิธียังไงกันบ้างพี่โชคดีกับน้องมีบุญพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ได้เลยครับน้องฟิลส์พิธีแต่งงานของศาสนาอิสลามไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ พิธีแต่งงานหรือที่เรียกในภาษาอาหรับว่านิกะห์ถือเป็นศาสนกิจตามบัญญัติในศาสนาอิสลาม ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจึงต้องเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลาม ก่อนมีพิธีแต่งงาน สมควรมีการสู่ขอและมั่นหมายกันซะก่อน โดยพิธีแต่งงานตามบัญญัติแห่งศาสนาอิสลาม มีองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการ 1. ชายผู้จะเป็นสามีนับถือศาสนาอิสลาม 2. หญิงผู้จะเป็นภรรยานับถือศาสนาอิสลาม 3. ผู้ปกครองที่เป็นผู้ชายหรือวลีของฝ่ายหญิง เช่น บิดา ปู่ พี่ชายหรือน้องชาย ต้องนับถือศาสนาอิสลาม และมีคุณสมบัติตามบัญญัติแห่งศาสนาอิสลาม 4. มีผู้มีคุณสมบัติตามบัญญัติแห่งศาสนาอิสลาม2คนเป็นพยานรับรู้ในขั้นตอนทำพิธี 5. มีการกล่าวคำพูดที่ใช้ในการทำข้อตกลงผูกนิติสัมพันธ์ หรืออักดุลนิกะ โดยผู้ปกครองของฝ่ายหญิง หรือวลี จะเป็นผู้กล่าวคำเสนอหรืออียาบ และฝ่ายชายที่จะเป็นสามีเป็นผู้กล่าวคำสนอง หรือเกาะบุญ ขั้นตอนในการทำพิธีแต่งงาน เริ่มด้วยการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และให้เจ้าบ่าว วลีของฝ่ายหญิง หรือผู้รู้ทางศาสนากล่าวแสดงธรรมหรือคุตบะ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการครองเรือน สิทธิและหน้าที่ของสามีภรรยา รวมถึงการให้คำชี้แนะสำหรับการใช้ชีวิตคู่ตามหลักคำสอนของศาสนา เมื่อพยานสองคนอยู่ในพิธีพร้อมด้วยฝ่ายชายที่จะเป็นสามี ผู้ปกครองฝ่ายหญิง หรือวลีจะเป็นผู้กล่าวคำเสนอหรืออียาบด้วยภาษาที่เป็นที่เข้าใจ เช่น
โอ้อับดุลเลาะห์ข้าพเจ้านิกะท่านกับนางสาวฟาริดา บุตรีของข้าพเจ้าด้วยมหัตที่ตกลงกันไว้
ฝ่ายชายที่จะเป็นสามีก็กล่าวคำสนองหรือเกาะบูนว่า
ข้าพเจ้ารับนิกะของนางสาวฟาริดา บุตรีของท่านให้แก่ตัวข้าพเจ้า ด้วยมหัตที่ตกลงกันไว้
จบขั้นตอนนี้ก็ถือว่าพิธีแต่งงานเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการขอพรจากเอกอัลเลาะห์ให้คู่บ่าวสาวและผู้ร่วมพิธีได้อยู่กันอย่างมีความสุข เจ้าบ่าวจะมอบทรัพย์สินหรือมะฮัดให้แก่ฝ่ายหญิง และจะมีการจัดงานเลี้ยงฉลองสมรส เรียกว่าวลีมะอันนิกะ เพื่อแสดงความยินดีให้กับคู่บ่าวสาว เห็นไหมล่ะครับ ว่าการจัดพิธีแต่งงานของศาสนาอิสลามเรียบง่ายไม่ยุ่งยากเลย เพราะสิ่งที่ศาสนาอิสลามให้ความสำคัญ คือชีวิตหลังการแต่งงานมากกว่า ว่าจะสามารถนำพาคู่ของเราให้บรรลุความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนได้เป็นอย่างดีหรือเปล่า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในศาสนาอิสลามเท่านั้น ในตอนต่อไป พวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับพิธีกรรมทางศาสนาอะไรอีกนั้น ห้ามพลาดนะคะ